สวัสดีครับพี่พี่นี่พอครับตลาดนัดประทุมราชครับ เสาร์วันศุกร์ครับ เบิ่งเบิ่งง้อสาวหน่อยง้อเลี้ยงครับหาง้อเลี้ยงตามมึงครับเฟซในไลน์ไผมากะโทรได้ต่อได้บ่าวหยองพาเบิ่งครับ
ว่า
อีสาวหน่อยอยู่อยู่ประมาณสิบสี่เหรียญครับสิบห้าเหรียญนี่แหละครับ ราคาเขียวไม่ได้อยู่ครับง้อน้อยแม่นี่
ต้องมีแม่เลี้ยงพลัดไป
จบงามมึงเอาครับตำนี้นี่บ่มีหยังครับ
ใช่บาท
นะมันติดน้อยหนึงแต้มน้อยหนึง สูงประมาณร้อยสามสิบ เจ็ดบวกครับ ราคา จักบาทครับราคาเปิดไว้
ห้าหมื่นห้า
ห้องหาสิบห้าครับเพิ่นห้องต่อรองได้เคียงดำครับนี่ สาวหน่อยครับเคียงดำ เป็นง้อเคียงดำ ง้อบามันลูกกระทบครับตัวนี้เป็นง้อลูกกระทบ แต่ว่าก็เป็นง้อบามันลูกกระทบ เปิดไว้หาสิบห้าต่อรองได้กันวะ ตำนี้นี่ประกันให้ไว้ทุกอย่างเนาะขาแข็งขาทกขาถอนประกันให้เบิด
ตัวนี้ห้าสิบหกนะครับตัวนี้
ครับเบื้องหน้าตามันงามครับสวยครับยกดีตั้งดีงูเห่าหมดละ
บ่าวหยอง
ไปโทรมาต่อเลยครับเบอร์โทรนะฝากกันนะ
ครับตัวนี้งูเห่าตัวนี้งูจงอางครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าหกศูนย์เจ็ด
เก้าหกศูนย์เจ็ดในห้อยยังครับซื้อ
ว่าครับ
อ๋อให้ห้อยว่าครับต้องห้อยว่า โอเคครับโทรมาต่อได้ตัวนี้เปิดได้เลยครับนี่ โยของฟรีว่ามากระซ่องผ่าปลานี่แล้ว
ไปสิ สิพาไปเที่ยว มาเสียสน
ครับนี่ครับของฟรีครับเสียท่านคุยเสียกันมานะครับ
เฮ็ดเฮ็ดไปคุปี
<laughs> ผมมากระซ่องผ่าปลา
เป็นประธานน้ำเพิ่นเนี่ย
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยให้หมูบ่ได้ผู้ถือเบี้ยกันใส่หลาย
นี่ไม่ค่อยเหรอ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ เดี๋ยววัน เปิดไปยักว่าครับ
ห้าสิบหกครับตัวนี้
เปิดไปหาที่หกประกันน้ำนี้ให้แล้วต่อรองได้กันวะ
ประกันตำนี้ครับ
เป็นง้อแม่สาวน้อยลูกกระทบครับตัวนี้เป็นง้อลูกกระทบบามัน เปิดไปหาที่หกต่อรองได้ ตำนี้ยังกับเบิ้งกันครับนมสีเต้าครับขาแข็งเรียบเรียบงามเบิดแต่ว่ากะ ต่อครับราคา
วันที่สิบไปเหมือนกันที่เราไปเล่น
สูงประมาณร้อย
อยู่ในวัดเพิ่น
สามสิบห้าบวก
วัดมันทง
ร้อยสามสิบห้าบวกครับแม่นี่ ต่อได้ครับว่าจักปีครับประมาณจักปี
ว่าสิเข้าสองปีแล้วครับปีกว่า
ว่าปีไปครับปีไป เบอร์โทรนะครับฝากไว้เบอร์โทรนะครับคนมัก
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามครับ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง
ครับผม
โอเคครับมากระโทรมาต่อเลยครับเด้อ ให้มากระโทรมาต่อลองได้ ไปไปเบิ่งอีกตัวมึงน่วงง้อเลี้ยง
นี่ครับสาวน้อยนี่
มาเบิ่งครับนายห้อยตัวนี้ครับเป็นแม่สาวน้อยบามันนะครับเป็นง้อลูกกระทบตัวนี้ก็ได้สูงประมาณร้อยสามสิบบวก
คุณเชียงดี
ร้อยสามสิบห้าหมดละ เสียงนี้ครับหู้จับได้บายได้ ขาแข็งก็เลือกดี หางก็ลึกครับเกือบจู้พื้นมาละ เชียงดำครับดำบันมือเปิดไปใช่ครับง้อแม่นี่
เปิดไปสามหมื่นแปด
สามสิบแปดต่อรองได้เห็นวะ
ต่อรองได้ ประกัน
ประกันตำนี้ให้เนาะ
ขาแข้งตำนี้ประกันให้
ขาแข็งตำนี้อีหยังบ่มีเอาย้องกระเบื้องนะครับ
รูปหลาย
กันมากระโทรมาต่อได้ครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับประมาณสามสิบสามนี่นะครับบวก
หลายอยู่ตาเอ้ย ดีใจดอกให้ไกล
ร้อยสามสิบสามสิบสามนี่แหละเกินเนี่ย
เอาสี่สิบแปดที่แม่ไป ปันกัน
ฝากเบอร์โทรมานะครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
สองสามหกแปด
สองสามหกแปดครับโทรมาได้เลยครับใครมากระโทรมาต่อได้ บ่ไก่ส่งได้มันวะ
บ่ไกลส่งได้ครับ
โอเคครับราคาส่งยังว่ากัน นี่ครับเบิ่งของว่าของในห้อย ใหญ่เพิ่นนี่ครับเบิ่งครับหนาเพิ่นนี่แน่นอน เปิดไว้ได้ครับแม่นี่
บ่แพงได้เปิดไปสี่สิบเก้าห้าร้อย
เปิดสี่สิบเก้าห้าร้อย
นะตันตึก
นะจันตึกขาแข็งตึดใหญ่
เออ วงเหลาประกันตำหนิทุกอย่าง
หางประกันตรงนี้ทุกอย่างครับในห้อยต้นเพิ่น เยี่ยมโตดีครับสดเป็นสดว่าแม่นี่ เป็นง้อบามันนี่กันนับลูกกระทบครับตัวนี้เป็นง้อครับเงาหางใหญ่ๆ
เบิ่งหนังเบิ่งหูพี่
เป็นง้อบา
น้ำปึ๊ด
เชียงดำเบิดครับ
ติดบดล้านเปอร์เซ็นต์
เบิ่งเล็บเบิ่งหยังกะ ดีเบิดครับนุ่มกับซีเต้า
ผ่านผ่านครับ
สันใหญ่ครับหลังครับตาหลังเพิ่นหนุนเบิด
ยางหลงยางโซ่ตัวกันนะ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้านั่นเนาะ
บริวัตครับบริวัต
ประมาณประมาณโดยประมาณใบตาบาหยองประมาณร้อยสามสิบห้านี่แหละคือว่าไงนะครับ โทรมาต่อรองหน่อยครับไปมากระไร บาหยองกระเบิงให้ตำนี้ประกันให้ โทรมาต่อมาลองได้ราคา
สี่สิบเก้าห้าร้อย
คุยกันได้สี่สิบเก้าห้าร้อยฝากขอโทษนะครับเสียผู้ใดมาก
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
หนึ่งสามสองสอง
หนึ่งสามสองสองครับได้ห้อยต้นโทรมาได้ครับ ตั้งดีครับหนาครับข้อ สุดยอดของความหนา
ดีดีน้ำดีน้ำดี ต่างเลิกดีครับ พี่เจ้าได้ยักโต
ยังยัง
สี่สิบเก้าห้าร้อยครับ ต่อรองได้
เรื่องแม่สาวพร้อมผสมครับตัวนี้แม่นบ่นี่สมหรือไม่
แตกหน้าหนา
พร้อมผสมครับว่าตัวนี้ว่า สิบสี่เดือนสิบห้าเดือนตัวนี้ก็ได้หนาตึด สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับเกือบร้อยสี่สิบว่าแม่นี่ เปิดเปิดไปเลยนะครับราคา
โอ้ยค่ายากเงี้ยออกลูกสองคนพร้อมกัน
อะไรก็ เปิดไปสี่สิบเก้าครับสูงประมาณเกือบร้อยสี่สิบนะร้อยสามสิบเจ็ด โดยประมาณตานะครับ เลี้ยงคำนี้นี่บ่มีครับนมซีเต้าขาแข็งดี
มาออกไปซอยนี่
ตั้งดีสั้นดีครับ เพิ่งหน้าตาเพิ่นครับเพิ่น ว่าแม่นี่ให้ลูกงามมันกันอย่างสดเป็นสดครับว่าแม่นี่ ตรงนี้ครับตัวตนเพิ่น เพิ่งขาดำครับเคียงนี่ดำปึดโบดร้อยเปอร์เซ็นต์ติดโบดจังนะ ผมมาต่อเลยนะครับให้มากก็ได้ เป็นง้อเลี้ยงครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกแปด
สองหกแปด
สามเก้าสามสอง
สามเก้าสามสองโทษมาครับใส่มากระทงมาต่อกันได้ ง้อเลี้ยงครับบางยังให้บางอีกไหมครับ ใส่แม่สาวนั่นมั้ย ไปเบิ่งหอดต้น ครับเพิ่นจะขายครับเบิ่งเพิ่นต่อรองกันอยู่ครับราคา ในห้อยเพิ่นครับคุยกันกับเพิ่นเลี้ยง
สลิงกระแถมนี่นี่ พี่เดียว
อ้าวว่าหยองเสียบไว้
มาครับในห้อย
เอาเลยครับ สาวหน่อยครับสาวหน่อย
สาวหน่อยครับแม่สาวหน่อยจักเดือนหน่อยประมาณ
ประมาณปีน้อยๆนี่แหละครับ
สิบสามสิบสี่เดือนสิบห้านี่แหละบ่เกินนี้ครับพร้อมผสม เป็นงัวสาวหน่อยครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับ ขาแข็งก็ลึกดีตั้งดีสั้นดี ไปมักกระโทรมาต่อเลยครับตัวนี้ก็ได้มัก เชียงดำปืดตำนี้ยังได้เนาะ ตอนนี้ประกันเลยครับบ้าย้อมบ้างให้แล้วครับเลี้ยงงัวนี่คือว่าตัวกันบ่ได้ครับ
เปิดแวนสามเก้าครับ
ขาแข็ง ลึกดี ขาแข็งก็ลึกดีอยู่ บือเรื่องก็มีดีครับนุ่มตีเต้า เรียบเรียบบ่มีปัญหา เปิดได้เท่าไหร่
สามเก้าครับ
มีตำหนิยังอยู่มียังเนาะประกันตำหนิให้เลยเปิดไปสามสิบเก้าต่อรองได้
มีครับประกันครับ ครับ ครับ
งานเนาะ
การดีครับ
หน่วยเงาดีอยู่เชียงดำเปิด ฝากไว้ด้วยนะให้มักเที่ยวเขาจะโทรมา
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกโทรมาหน่อยนะครับในห้อยยังก่อนครับ
ห้อยห้อยอิดครับห้อยอิด
ในห้อยอิดครับเบื้องหน้าตากระจักวันดีครับ ไปหาเบื้องง้อเลี้ยงอีกครับพาไปเบื้องง้อเลี้ยง
เรียงอีกไหมว่า
หาเบื้องง้อเลี้ยงง้อเลี้ยง
ไปหาเบิ่งยังก่อ
งัวปทุมราชก็หลายครับนะครับงัวถือว่าหลายอยู่ครับ เป็นงัว เลี้ยงกับมีอยู่โซนเป็นโซนครับ มาเบิ่งของในห้อยย่นมันครับ เฮ้ยย่นจักบาทครับตัวนี้ เปิดไปเลยครับ
ตัวนี้ว่า
แม่สาวหน่อยสูงประมาณร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าเป็นห้องครับแม่สาวหน่อย เลี้ยงน้ำนี้นี่นะมันดังหน่อยนึงครับกูไม่ยันดอกแต่ดังมันนี่ยังมีอยู่กล้วยดังแห้งๆคนง้อตัวเนาะ ตั้งดีสั้นดีบือลึงก็ดีอยู่มีตรงนี้เนาะพ่อ ครับเสียงดำเบิด สองหมื่นเจ็ดพันห้าต่อรองได้กันวะครับตัวนี้
ครับผมครับผมต่อกันได้
ต่อได้สั้นดีครับสวนากับดักมาหนึ่งว่ามีหยังดอกซ้ำนี่ ต่อได้ขาแข็งว่ามีหยังดอกตรงนี้ประกันตรงนี้ให้ครับตัวนี้ แม่นวะประกันตรงนี้ให้เลยวะ
ครับผม มีมีตำหนิข้อรางเลยครับลางๆเลย
มันว่ามีหยังกล้วยดังเพียงกันนี่วะท่านนี่
เออจังว่ามีข้อรางกับหนาน้อยๆนะธรรมดา
ต่อได้แม่นวะ
ต่อกันได้เล็กน้อย
เบิกเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
แปดเจ็ดห้าสาม
แปดเจ็ดห้าสามโทรมาต่อได้เลยครับแม่สาวหน่อยค่าพ่อฟังครับตัวนี้ ป้าย้องว่าค่าทำเงินนี่พอดีซื้อดีขายครับสั้นดีอยู่ปีละลูกว่าแนวนึงสิ
เออปีละโลกปีละโลก
ว่าจะห่วงเป็นน้องลูกกระทบปลามันให้กันครับ เบิร์ดเลยพ่อป่ะเนี่ย
ฮะ
เบิร์ดเลยบอกว่า
โอ้ซ่องไรนี่
สั่ง
กูแม่นึงกู
ว่างามแมงอุบลหยอง Channel แม่ใด
อ่าแม่ก็อายพุ่นน่ะ แม่
ไปไป
โอ้น้ำหมกต้นน้ำหมกต้น
สาว เออ
แม่แม่บดนี่วะ
บ่ผู้ผู้ผู้ก็เพิ่นน่ะเขาเสียต้นน่ะ
กันนะเปิดระยะบาทครับพ่อแม่แม่นี่
สามหมื่นสามพันห้าครับ
สามหมื่นสามพันห้าห้องวะต่อรองในประกันน้ำนี้วะนี่
ครับผม แม่นครับประกันครับ
ขาแข็งไงดีครับง้อลึกช้างลึกดีเบื้องนมก็สีเต้าอยู่
สี่ครับสี่
เห็นท่านนี้ครับห้อง
ประกันครับ
สามหมื่นให้ก็
สามหมื่นสามพันห้าครับ
สามหมื่นสามพันห้าโอ้ยพอเลี้ยงครับบ้าวย้องเบิ่งนะครับแต่ว่ากับง้อตัวนี้พอเลี้ยง วันนี้ตานะครับบ้าวย้องกันในหอยกัน ไอ้มากกับโทรมาต่อมาหน่อยครับเบิ้งตำนี้เบิ้งโตนะครับผมมีตำนี้นะครับ อันในเบิ้งเลยก็คือว่ามาตรฐานนะครับตัวไม่ได้ หนาดีครับตั้งดีสั้นดีอยู่ ผู้ใดมากก็โทรมาต่อเพิ่นได้เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้เบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดหกห้า
แปดหกห้า
หกแปดศูนย์แปด
หกแปดศูนย์แปดโอเคครับโทรมาต่อเพิ่นได้ครับให้มากก็ได้ง้อค่าสามหมื่นกว่า ต่อได้เนาะ
ครับผม
อย่างคำนี้นี่ประกันให้รถ
ประกันครับ
โอเคครับไปพาไปเบิ่งตัวใหม่เดินไปเรื่อยๆก่อน เบิ่งเสียซ่านครับเนี่ยเสียซ่านประกันขาทกอยู่ว่าแล้วซ่องหาป้านั่น
ประกัน
ประกันทกอยู่ว่า
ประกันประกัน
<laughs> แจกซ่องผ่าป้าประกันขาทกก่อนครับนี่ <laughs> ว่าไว้
พอพอเฮ็ดผลน้ำเนี่ย
ขาทกขาถอน
กินปลาของมันมันสี่สิบ
มา เบิดเลยครับง้อเลี้ยงอยู่โซนนี่เท่านั้นถึงว่าลงมาโซนใต้ว่าย้องกับข้าขายง้ออยู่ ง้อตัวพ่อเลี้ยงให้เบิ่งครับให้มักของนายกปีครับพ่อไปเบิ่ง
ลุกเฮียไปนะครับในฉะนั้นตอนนี้เสียงสารพัน กับพี่น้องมารับเอา อยู่ห้องแต่ข่าวนะครับ
แม่สาวน้อยเปิดไว้เลยครับเนี่ย
ยี่สิบสามลูกพี่
สองหมื่นสามไผมักเงินซ้ำนี่พอดีเลยครับเนี่ยเงินคำซ้ำเงินประยุทธ์ให้นี่ครับ
อ่า
สองหมื่นสามพัน
จัดไปเลย
เลี้ยงตำหนินี่บ่มีหยังเนาะมีบ่
บ่มีครับบ่มีพี่
เป็นงัวแม่แดงเป็นงัวลูกกระทบกันนะตัวนี้ ติดหนักนี่น้อยนึงครับ ติดติดหนักนี่น้อยนึงดังบ่แดงดอกแต่ว่า ขนตาแดงครับพี่น้องเบิ่งตามนั้นให้เบิ่งหน่อยครับ สองหมื่นไทยกับสองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามลูกพี่
ต่อรองได้ตัวต้นซ้ำเห็นนี่ครับ เบิ่งขาแข้งกัดดีอยู่โบกเดียวเอาเทญากัดตัว สามหมื่นหัวดาดปานนี่
อ่า
ง้อยูทูบครับตัวนี้ เป็นง้อเคียงพานะครับ มากกระทุ่มมันต่อพันไหนเป็นง้อเคียงพาจ้อยจ้อยง้อ ไผมักเอาไปขุนไปเลี้ยงครับพ่อขุนครับตัวนี้ เอาไปเลี้ยงไว้จังน้อยกับตัวสามหมื่นกว่าครับสูงประมาณร้อยเศร้าห้าบวกครับ บืนที่สามสิบคนละ เบิ่งครับไผมากกับต่อไหนครับโทรมาต่อได้ครับ อย่างตำนี้ว่ามีอย่างเนาะพี่
บ่มีครับบ่มี
ฝากขอโทษนะครับ
ศูนย์ เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามหกห้า
สามหกห้า
แปดสี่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 
แปดสี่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 สิบโตครับ โอเคครับ ไปให้เบิ่งอีกตัวไหมหางว่าไม่ห่างว่าท่าน ไม่ห่างไม่ห่างมีครับไม่ห่างมหาเสน่ห์เอฟซีทักเข้ามา
สองแสนเอ้ยสองหมื่นสาม ใจ เอาเนี่ยแม่เอาไหมเนี่ย
เบิดเลยครับเท่านั้นถึง นี่ครับ ลงไปบางคันเพิ่นมาต่อปั๊บแล้วครับนี่อ้ายหยองว่าพ่อเลี้ยงเบิ่งกับเบิ่งเลยครับ สายตาบ่พลาดกันดอกที่หาเฮา ค่าทำเงินนี่ โอ้งัวตัวนั้นยกดีครับงาม ราคาซ้ำแจ้งไว้ในเพจนะครับ ไป ขายงอนนะครับเอาหยังขายงอนกันซองนี่โอเคครับ อีพีนี้ขอลาไปท่านนี้ครับไปขายง้อกัน เดี๋ยวจะเบิ่งให้มีของงามเดี๋ยวบ่าวหยองไปหาไทยลงให้ โอเคครับ สวัสดีครับ